แม่เอ้ยพาเล่นน้ำเล่นน้องชุ่มเย็น ไปหาลูกหาหลานจนโลกแล้วลอยคนคนคนนั้น
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรูปของสักการะบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางพระแม่คงคาพระเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่ใน สากลพิภพนี้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เจ้าภูมิเจ้าศาลเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดิน อินทร์พรหมยมนาคเทพเทวดาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นฟ้า ใน เอา การ
ปรารถนา
เลาะอังคารของยายสวยปัตถา มาลอย ฝากไว้นำแม่ธรณีเด้อดวงวิญญาณของ ยายสวย จากทุกข์ให้ พ้นจากทุกข์ถึงสุขให้ สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ไปในภพภูมิที่ดีให้ ลูกหลานผู้ อยู่ทางหลังนี่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองสุผู้สุคนบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากบ่เจ็บบ่จน ให้มีแต่เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดกิจการอันใดก็ขอให้สำเร็จประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดลูกหลานเหลนหล่อนผู้มีชีวิตอยู่นี่ก็สิได้กินได้ทานได้ทำบุญหาอยู่เป็นประจำให้ยาย ปกปักรักษาอวยพรให้คือจั่งตอนยายมีชีวิตอยู่นี่ล่ะอยากให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้สมพรของยายสมพรเด้อ ดีมีสุข
เอ้ย กินเย็นแล้วเจ้าบ้าน
ในบ้านบอกให้
โอ้ย
ยายเอ้ยลอยน้ำเย็นเอ้ย ยายไปลูกเอ้ย
เนี่ยมันจำได้บ่อย
มาอยู่น้ำนายบอยนี่มาเกิดนางเอเด้อ
แต่ตากับ
นางแอนเด้อแม่เอ้ยแม่สวยรักษา มาเกิด
โอ้ยไม่อื่น
ลงไปเฮ็ดหากะลง หากะลง
เออกวดลงเหมือนอย่างอื่นเอาลง
วานเฮียแต่
เฮียมันกันนี่ล่ะ
วานผ่าไปน้ำ
มาเกิดน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะ
เกิดน้ำแอนนี่ล่ะ
เหตุ มีฐานะ
อยาก
ตัดออกเหมือนเลยนะ ไปแล้วคืองามแท้ละเฮ็ดเป็นเลขให้เบิ่งดูยาย <laughs> เฮ็ดเป็นเลขให้โชคก้อนใหญ่เบิ่งกันน่ะ
วาดไปเลขมึงดูให้ข่อยเห็นข่อยสิ
ห่วยสองแม่ยายปีกมาเบิ่งเลข
นั่นข่อยเห็นละสองน่ะสองอยู่กลางอ่ะ มึงไปเห็นเลขไปปุ๊ก
เออเป็นเลขสองเนี่ย
เห็นเลขไปนั่น
สอง สอง
สองน่ะเห็นบ่
เป็นตัวแล้วสอง เบิ่งมันสิกลายเป็นตัวเองมัน
และนี่คือพิธีลอยอังคารแบบเรียบง่ายเรียบง่ายของบอสบอยแม่แตนแล้วก็ครอบครัวนะครับก็ไปลอยอังคารของคุณยายสวยโอ้พี่น้องเบิ่งเด้อบอสบอยก็บอกว่าให้เห็นเลขเนี่ยให้ตีเป็นเลขหลายคนก็เห็นว่าเป็นเลข2เลข4แต่ว่าพี่น้องเห็นเป็นแบบใดเด้อนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาแล้วการหลังจากที่ลอยอังคารเสร็จบอสบอยก็ว่า มรดกที่ ยายสวยนี่ทิ้งไว้ให้บ่มีนะครับแต่ว่า บ่มีเลยเป็นทรัพย์สินเป็นอย่างลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ยายสวยทิ้งไว้ให้เป็นมรดกชิ้นใหญ่สำคัญที่สุดที่สุดนั่นก็คือ อีหยังพี่น้องฮู้บ่นั่นก็คือ นะครับจิตวิญญาณ ความคิดความอ่านการใช้ชีวิตต่างๆคำสอนของยายสวยนั้นสำคัญที่สุดนะครับ
หัวพญานาค พญานาคเลย ยายไป
เก็บสิ่งเก็บของเรียบร้อย เคลียร์ค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่าง จบ สมบูรณ์ถือว่าราบรื่นแล้วก็ ออกมาดีที่สุดสำหรับยายนี่ มือ สุดท้ายของยาย นะครับ จับแขนแม่นี่ <laughs> แดดผมก็ดำเหมือนพี่น้อง ไข่บางช่วงปีใหม่ก็น้ำหนักลดลงกำลังสิฟื้นโตมากค่ะ วันนี้ก็ได้มา ลบน้ำยาย ครับวันนี้ก็สิได้ดูแลตัวเองละบัดนี้ ครับ ก็เพราะว่าอยากเฮ็ดให้ทุกอย่างให้ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด ยายบ่ได้มีมรดกให้ครับแต่มีจิตวิญญาณ มีคำสอนมีความคิด ให้เฮาได้มีสติปัญญาได้ตั้งหลักปักฐานได้ มีจนฮอดมื้อนี้เพราะว่า จิตวิญญาณของยายสวย ผมก็เลยบ่คิดหยังอันนี้คือมรดกอัน ล้ำค่าที่ประเมินบ่ได้ โอ้ย หน้าผมแดงเลยบาด
เขาเรียนผิว วัดไหนค่ะ มันเลิกปานนี้ติ
เอาแต่กี้น้ำมันก็ขึ้นเนาะช่วงเข้ามาตอนมากับแอนนั่นน้ำขึ้น
น้ำมันก็อยู่เทิงเนาะ
ยายสวยบ่ได้มีมรดกตกทอดให้แต่ว่าเรามีจิตวิญญาณเราสั่งสอนให้เราเป็นคน อยากได้อยากมีพาหา พาเก็บพากำมันได้หลายหลายกว่ามรดก อีกมรดกมันมีมันก็ คันเราบ่มีสติปัญญาเราก็รักษาไว้บ่ได้แม่นบ่พี่น้องว่า
มันน่ะ
อันนี้ยายเราให้
เปิดไปเปิดเลย เศร้าหรอวะ
สติปัญญาจากบ่มีก็ค่อยเก็บค่อยหา
และมรดกสิ่งสำคัญนี่แหละที่บอสบอยภูมิใจนั่นก็คือคำสอนสติปัญญาต่างๆที่ยายสวย มอบให้กับบอสบอยตั้งแต่น้อยนะครับจนใหญ่ในการใช้ชีวิตต่างๆนี่คือถือว่าเป็นมรดกสำคัญที่สุดแล้วที่บอสบอยภูมิใจที่ได้รับมาจาก ยายสวยนะครับนี่คือมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นหยังจังซอแอนจังบ่ได้มานำหลายคนก็สิถามนะครับมื้อนี้ซอแอนมีงานอยู่สระบุรีส่วนบอสบอยอยู่อุดรนะครับอยู่คนละฝั่งคนละทาง นะครับดังนั้นก็เลยบ่ได้มานำกัน ก็แจ้งข่าวให้พี่น้องแฟนคลับได้ทราบกันนะครับ